เรียนท่านประธาน สภาผู้แทนราษฎรที่เคารพอย่างยิ่งนะครับกับผมวาโย อัศวรุ่งเรืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับ วันนี้ครับท่านประธานสภาของเรา ถกเถียงนะครับอภิปรายกันในเรื่องของพรกที่จะให้รัฐบาลเนี่ย กู้เงินเพิ่มอีกก่อหนี้เพิ่มอีกห้าแสนล้านบาทนะครับขออนุญาตฝ่ายโสตนำสไลด์ขึ้นนะครับ สไลด์ถัดไปครับ เรามาดูกันที่ข้อมูลเชิงประจักษ์ครับท่านประธานครับว่ากันตามข้อมูลว่ากันตามพยานหลักฐาน การพิจารณาพรกกู้เงินห้าแสนล้านในครั้งนี้ครับท่านประธานเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะไม่พูดถึงพรก เมื่อหนึ่งปีกับสิบเอ็ดวันที่แล้ว ก็คือพรกกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาท ครั้งที่แล้วครับท่านประธานผมไม่ได้อภิปราย ผมให้โอกาสครับเห็นครับว่าประเทศชาติมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินจริงๆนะครับแต่ปัญหาก็คือว่าเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง หนึ่งล้านล้านบาทครับท่านประธานครับที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้กู้ไป สัดส่วนที่จัดออกมาเนี่ยครับหน่วยเป็นล้านบาทเนี่ยนะครับท่านประธานดูครับส่วนที่สำคัญที่สุด คือส่วนที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาโควิดครับ คือด้านการแพทย์นั่นเองคือสีแดงนะครับ แล้วก็ส่วนที่เอาไปเยียวยานะครับคือส่วนที่สีส้มเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดก้อนเค้กที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ส่วนสีเทาครับท่านประธานครับเป็นส่วนที่เอาไว้ฟื้นฟูกิจการห้างร้านต่างๆหลังจากวิกฤตเนี่ยผ่านไป รัฐบาลได้วางเอาไว้แบบนี้ครับแก้ไข เยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูแต่ท่านประธานดูครับ ปัญหาคือเรื่องของโควิด สิบเก้า ปัญหาคือเรื่องของการระบาดของเชื้อไวรัส รัฐบาลจัดสรรงบประมาณในหนึ่งล้านล้านบาทที่กู้ไปเนี่ยนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาทางสาธารณสุขเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน ครับ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนแค่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดเท่านั้นเอง ทำไมผมถึงต้องพูดเรื่องนี้ก่อนทำไมเราไม่เจาะไปที่ห้าแสนล้านเดี๋ยวผมจะว่ากันต่อไปสไลด์ถัดไปครับ ประชาชนสามารถเข้ามาดูหน้านี้ได้นะครับเว็บไซต์ไทยมีนะครับเป็นของสภาพัฒน์ ดีมากเลยครับหน่วยงานของรัฐบาลได้ทำเว็บไซต์ให้กับประชาชนเนี่ยนะครับสามารถเข้าไปมอนิเตอร์ ไปสอดส่องคอยดูแลนะครับรักษาสิทธิ์รักษาอำนาจของตัวเองว่า รัฐบาลเนี่ยเอาเงินไปใช้ทำอะไรมั่ง ผมอัปเดตล่าสุดนะครับจริงๆแล้วผมอัปเดตล่าสุดในเมื่อคืน แต่เมื่อสักครู่นี้นะครับผมนั่งฟังท่านสสวัฒนยาขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านท่านมีข้อมูลที่อัปเดตกว่านี้ ผมเลยต้องมานั่งเปิดใหม่เมื่อสักครู่นี้นะครับว่าข้อมูลในเว็บไซต์ของสภาพัฒน์เนี่ยมันอัปเดตล่าสุดแล้วหรือยัง เราว่ากันข้อมูลตามนี้ก่อนแล้วกันนะครับพรกกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยแบ่งออกเป็นสามช่องเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกแก้ไข เยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูนะครับสไลด์ถัดไปครับ ข้อมูลนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอัปเดตเนี่ยนะครับเท่าที่ผมทราบก็คือวันที่ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับ ตัวเลขเนี่ยมันตรงกันเดี๋ยวผมจะให้ดูเอกสารที่เป็นเอกสารราชการอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันเป็นยังไง วงเงินที่รัฐบาลเนี่ยนะครับจัดสรรเพื่อสำหรับแก้ไขปัญหาเนี่ยนะครับหนึ่งล้านล้านเนี่ย เอามา สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ คือ สี่หมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยนะครับณวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมเมื่อสิบเอ็ดวันที่แล้ว เมื่อสิบเอ็ดวันที่แล้วนะครับอนุมัติไปแค่ สองหมื่นห้าพัน จาก สี่หมื่นห้าพัน แปลว่าอะไรครับสภาเนี่ยให้เงินไปแล้วปีหนึ่ง ให้ไปแล้วนะฮะปีหนึ่ง เอาเงินไป คิดโครงการออกมาว่าจะเอาเงินเนี้ยไปทำอะไร เพิ่งคิดออกมาได้แค่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และทำจริงๆคือเบิกจ่ายเนี่ยนะครับ ยังไม่ถึงหมื่นล้านเบิกจ่ายไป เก้าพันห้าร้อย สไลด์ถัดไปครับ อันนี้ก็คือเป็นเอกสารที่สภาพัฒน์เนี่ยนะครับเขาได้ รายงานออกมาลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมตามที่ผมได้ รายงานไปเมื่อสักครู่นี้ เขาเขียนรายละเอียดออกมาหมดเลยครับท่านประธานว่ารัฐบาลเนี่ย เอาเงินกู้หนึ่งล้านล้านเนี่ยนะครับที่ปีที่แล้วก็เอามาให้เราสภาดูเนี่ยห้าแผ่นเหมือนกันเอาไปทำอะไรมั่ง ก้อนแรก ในแผนภูมิรูปเค้กรูปพายเมื่อสักครู่นี้นะส่วนที่เป็นเล็กๆสีแดง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สี่หมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยนะครับ ที่ณวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาเนี่ยเพิ่งจะใช้ไปได้แค่ เก้าพันห้าร้อย ล้านเนี่ยนะครับ เอาผมให้ตีให้หมื่นหนึ่งเลยก็ได้ เหลือเงินอีก สามหมื่นห้าพัน ล้านครับท่านประธานครับ สไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานดูดิครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเพราะตัวมันเล็กนะฮะ โครงการเตรียมความพร้อมห้องปฏิบัติการเพื่อต่อสู้ภัยพิบัติจากโรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำโควิด สิบเก้า ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์สำคัญไหมครับท่านประธานครับ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์คือกรมที่เป็นหัวหอกหลักเป็นแม่ทัพหลัก ในการตรวจโควิดในครั้งนี้ จัดสรรงบให้เขาครับมากมายมหาศาลครับท่านประธานครับ จากหนึ่งล้านล้านนะครับ เพิ่มห้องปฏิบัติการโควิดให้กรมวิทย์เนี่ย สองล้านเก้า โอเคละเบิกไปแล้วนะครับผมให้ความเป็นธรรมครับมันมีอยู่ในส่วนอื่นด้วยนะครับอย่างที่ผมได้อภิปรายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ในวาระแรกของพรบงบประมาณมีพัฒนาเนี่ยเรื่องนี้ให้กรมวิทย์เนี่ยนะครับของปีหกห้าเนี่ยประมาณสิบหกล้านนะครับ ท่านประธานดูครับข้างล่างครับที่เหลือครับ โครงการพัฒนาห้องปฏิบัติการชีวนิรภัยระดับสามครับ ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับคณะแพทย์ครับ ตั้งไว้ยี่สิบสี่ล้านครับยังไม่เบิกจ่ายยังไม่ได้ทำนะครับจัดซื้อเครื่องตรวจสอบระบบการแพร่กระจายในเชื้อห้องแยกโรคครับของเอ่อสบสครับ ยังไม่ได้เบิกครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับโครงการเพิ่มศักยภาพการรักษาผู้ป่วยโควิดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับของคณะแพทย์เชียงใหม่ครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับโครงการเตรียมความพร้อมในการให้บริการของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ ของมอครับของกรุงเทพมหานครครับของรามาครับ ยังไม่ได้ใช้เลย อันนี้วันที่ยี่สิบแปดพฤษภานะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงข้อมูลอัปเดตใหม่ล่าสุดอีกทีหนึ่ง นี่คือผ่านมาปีหนึ่งนะฮะท่านประธานหนึ่งปี สภาให้เงินไปแล้ว เอาไปดองไว้เฉยๆนี่อะไรฮะโครงการเพิ่มศักยภาพรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคโควิดของมหิดลครับอีกสี่สิบห้าล้านกว่า ก็ยังไม่ได้ใช้ โครงการเพื่อจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์และสาธารณสุขและห้องปฏิบัติการนะครับของ คณะแพทย์โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับของมเทคโนโลยีสุรนารีของกรุงเทพมหานครของสำนักงานตำรวจแห่งชาติของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ไม่ได้สักไม่ได้ใช้สักบาท ปีหนึ่งผ่านมาแล้วนะครับท่านประธานครับสไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานดูดิครับ โครงการที่หนึ่งกับสามที่ผมวงไว้ฮะคือโครงการพัฒนาระบบบริการสุขภาพเพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดคือพัฒนาขึ้นนะครับจ่ายสองรอบจะพัฒนาสองรอบรอบที่หนึ่งกับรอบที่สอง รอบที่หนึ่งท่านตั้งไว้ สองพัน ล้าน รอบที่สองท่านตั้งไว้ ห้าพันแปดร้อย ล้าน ท่านเบิกจ่ายไป ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ กับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ความตลกก็คือว่า รอบแรกท่านจ่ายเข้าไป ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านมาจ่ายรอบสองอีก ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมท่านไม่จ่ายรอบแรกให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วท่านดูด้านล่างยี่สิบแปดพฤษภาคมครับหนึ่งปีผ่านไปนับจากวันที่ท่านเอาเงินจากสภาไปหนึ่งล้านล้านเนี่ย ของกรมการแพทย์ครับ ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับโครงการปรับปรุงหอผู้ป่วยวิกฤตนะครับเป็น ไอ ซี ยู นะฮะ เป็น negative pressure นะห้องความดันลบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านท่านประธาน ก็ไม่ได้ใช้สักบาท เอาเงินกู้เงินไปท่านประธานครับ เวลาเราเนี่ยเดินไปที่ธนาคารเรามีโครงการที่จะไปกู้เงินแล้วจะเอาไปใช้ไปลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเรากู้เงินมาเราควรจะต้องรีบใช้ใช่ไหมฮะทำไมมันต้องรีบใช้ครับท่านประธานครับ เพื่อให้มันเกิดประโยชน์ถูกต้องไหมครับและให้ประโยชน์นั้นน่ะมันเหนือกว่าสิ่งหนึ่งคือ ดอกเบี้ย ท่านกู้เงินไปเฉยๆแล้วท่านก็เอาไปดองเอาไว้ ไม่เอามาใช้ ผ่านไปปีหนึ่งครับ ปีนี้ วันที่เก้าวันนี้วันที่เก้า จะมาขอเพิ่มอีกห้าแสนล้าน ท่านก็เลยรีบใช้เพราะว่ากลัวว่าสภาจะมาพูดแบบนี้วันนี้ ท่านเลยอนุมัติโต้งเลย เมื่อวานครับ สี่หมื่นห้าพัน ครับท่านอนุมัติที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยท่านอนุมัติโป้งหมดเลย เมื่อวาน แล้วท่านก็เบิกจ่ายไปจนเกือบครบนะครับท่านเบิกจ่ายไปได้เมื่อวานนะฮะ เบิกจ่ายไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านนะครับ ท่านก็มารีบใช้เลย ข้อมูลนี้นะครับผมพยายามอัปเดตล่าสุด ผ่านเว็บไซต์ไทยมีของกรม สภาพัฒน์ที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ เมื่อกี้ห้านาทีก่อนหน้านี้ผมก็ยังนั่ง refresh กด เอฟ สี่ ดูอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยมันอัปเดตหรือยัง แล้วข้อมูลที่ผมพูดว่า เมื่อวานเนี่ย ทางรัฐบาลเนี่ยได้อนุมัติทั้งหมดที่เหลืออีกเนี่ยนะครับ อีกสามสิบอีก สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของ สี่หมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยผมว่ามาจากไหน ผมก็นั่งฟังอยู่ในห้องนี้ครับผมเกือบไปแล้วครับท่านประธานครับดีที่สสวทัญญาองค์วงโอภาสีนะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านท่านอภิปรายเรื่องนี้ก่อนผมไปเมื่อสักครู่สักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อน ท่านเอาข้อมูลนี้อัปเดตล่าสุดครับ บอกว่าเมื่อวานเนี่ยสรุปเขาเบิกจ่ายไปหมดแล้ว ผมเป็นฝ่ายค้านครับผมยังไม่เห็นข้อมูลนี้ผมเหมือนประชาชนทั่วไปครับผมเข้าเว็บไซต์ตรวจสอบผมยังไม่เห็นครับ ผมเกือบไปแล้วถ้าผมอธิบายอภิปรายเหมือนเดิมเหมือนกับที่ท่านบอกประชาชน ผมจะต้องถูก โต้แย้งอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามท่านประธานครับ หนึ่งปี เมื่อสักครู่นี้นะครับก็มีสสอีกท่านหนึ่งนะครับท่านอาจารย์เพชรดาวโต๊ะมีนานะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่าน ท่านก็ได้ช่วยนับเวลามาแล้วว่า กี่วันจนถึงวันนี้ท่านนับมาได้หนึ่งปีกับสิบเอ็ดวัน หนึ่งปีกับอีกสิบเอ็ดวันครับท่านเพิ่งจะเอามาใช้ท่านกู้เงินแล้วท่านก็เอาไปดองไว้ผ่านไปปีหนึ่งให้ดอกเบี้ยมันงอกงามแล้วเพิ่งจะมาใช้ประโยชน์เอาจริงท่านยังใช้ประโยชน์ไม่เสร็จด้วยเพราะท่านเบิกไปแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านจาก สี่หมื่นห้าพัน ล้านถึงแม้ท่านจะอนุมัติโครงการโป้งไปหมดแล้วจนครบ สี่หมื่นห้าพัน ล้านเมื่อวาน อ่ะสไลด์ถัดไปครับ แต่ตรงนี้ครับท่านประธานใช้หมดไปนานแล้ว ส่วนที่สองคืออะไรครับเมื่อกี้ก้อนใหญ่เลยในรูปเค้กผมเมื่อกี้สีส้ม ก็คือส่วนที่เอาไปเยียวยา ทำไมใช้เยอะจังเลย ทำไมใช้โอ้โหครบเลย หกแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านเพราะอะไรครับ เพราะโครงการเยียวยาของท่านมีแต่แจกเงิน การเอาเงิน ไปทำโครงการไปช่วยแก้ไขปัญหาคนไข้ไปสร้างห้องปฏิบัติการคิดโครงการต่างๆเพื่อมารองรับกับสถานการณ์วิกฤตอันนี้มันยากผมเข้าใจ มันใช้เวลาหน่อยท่านใช้เวลาเป็นปีหลังจากที่ท่านได้เงินไป แต่พอเป็นโครงการเยียวยาอย่างนี้ครับท่านประธานครับแจกเงินแจก มันง่าย ผมก็ไม่รู้ว่าที่ท่านแจกไปเนี่ยมันมีการหมุนเวียนมีการกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาได้สักเท่าไหร่ สไลด์ถัดไปครับ เนี่ยท่านเอาไปทำอะไรมั่งอะ โครงการเยียวยาก็แจกเงินทั้งนั้นแหละนะครับกี่ล้านคนนะครับเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้าน เอ้ยหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันล้าน สามพัน ล้านมั่ง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ล้านมั่งท่านแจกเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ท่านโอ้โหใช้เร็วเลย สนุกมือเลย สไลด์ถัดไปครับ ส่วนที่สามครับท่านประธานครับคือส่วนที่เอาไว้ฟื้นฟูส่วนนี้จริงๆใช้ไปเนี่ยอนุมัติโครงการไปน้อยที่สุดเลยยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้นี่ครับมันเป็นส่วนฟื้นฟูถูกไหมฮะโครงการในการฟื้นฟูเนี่ยท่านประธานดูฮะมีทั้งหมดสองร้อยสามสิบหกโครงการ ไอ้แก้ไขปัญหาเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยมีทั้งหมดสี่สิบสองโครงการ ส่วนเอาไปแจกเงินเนี่ยนะฮะเกือบ เจ็ดแสน ล้านเนี่ยถ้ามีอยู่เก้าโครงการก็ชื่อดังๆนั่นนั่นแหละนะครับผมไม่พูดแล้วกัน ส่วนตัวฟื้นฟูเนี่ย สองหมื่น สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านเนี่ย โครงการสองร้อยสามสิบกว่าโครงการ อ่ะประชาชน ท่านประธานครับเราลองกดไปดูฮะปุ่มสีเขียวอ่ะกดปุ๊บไป มีอะไรมั่งฮะหน้าแรกโผล่มาเลยครับสไลด์ถัดไปครับ อ่ะ ผมก็มานั่งไล่ดูโครงการว่าเอ๊ะ ท่านเอาไปฟื้นฟูเศรษฐกิจ ทำอะไร นี่ครับ โครงการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี สำคัญมาก แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเหมาะสมกับสถานการณ์ตอนนี้เปล่า โครงการส่งเสริมการทอผ้าซาอุริ ผมต้องไปนั่งเปิดดูว่าไอ้ผ้าซาอุริผ้าอะไรวะ โครงการทำน้ำเต้าเงินน้ำเต้าทอง โอ้โห ไม่ได้บอกไม่สำคัญครับท่านประธานครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเหมาะสมกับสถานการณ์หรือเปล่าสไลด์ถัดไปครับอ่ะเรามาดูโครงการใหญ่ๆบ้างเมื่อสักครู่นี้มันโครงการมันหลักแสนนะครับเรามาดูโครงการหลักล้านบ้าง โครงการพัฒนา เพิ่มศักยภาพมัลเบอรี่วัลเล่โครงการนี้สามล้าน สไลด์ถัดไปครับผมก็กดไปดูว่าเออมันได้ประโยชน์อะไรมั่งอันนี้ลองสุ่มๆกดดูนะฮะโครงการหลักล้าน อ่า target ครับคนได้ประโยชน์เท่าไหร่ครับ ห้าสิบคน หวังว่าจะทำอะไรครับเพิ่มรายได้ เท่าไหร่ครับ ห้าพัน บาทต่อปีต่อครอบครัว ผมให้ห้าสิบคนเนี่ยอยู่คนละครอบครัวหมดเลย ห้าสิบคูณ ห้าพัน ได้ สองแสนห้าหมื่น กี่ปี ลงมาดูข้างล่างเป้าหมายสองปี สองแสนห้าหมื่น คูณสองได้ ห้าแสน ท่านลงทุนเท่าไหร่ฮะ สามล้าน สไลด์ถัดไปครับ อ่ะผมดูต่อท่านเอาไปทำอะไรมั่ง ไหนดูซิเอาไปทำอะไรฮะค่าจ้างเหมาเอกชนหนึ่งค่าจ้างเหมาเอกชนสอง สองแสนมั่ง สามแสนห้ามั่ง จ้างใคร จ้างทำอะไร ซื้อวัสดุเกษตรหนึ่งซื้อวัสดุเกษตรซื้ออะไร ซื้อกับใคร หกแสนกว่าเนี่ย อีกแสนกว่า สไลด์ถัดไปครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะโครงการแบบนี้มันมีการศึกษาความเหมาะสมศึกษาผลกระทบอะไรต่างๆไหมอ่ะดูต่อ เลื่อยลงมาอ๋อ ไม่มี ไม่มีการศึกษาความเหมาะสมของโครงการนะ เนี่ยประชาชนอยากกดดูไฟล์ครับเอาไฟล์ออกมาดูซิว่าศึกษามาเป็น ไม่มีไฟล์ ไม่มีการศึกษาสไลด์ต่อไปครับ อ่ะขออีกตัวอย่างหนึ่ง เราเที่ยวด้วยกันครับโครงการนี้ดังครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านครับสไลด์ถัดไปครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะฮะสไลด์ถัดไปครับ เป้าหมายคืออะไรครับท่านประธานครับเป้าหมายคือหวังว่าจะเพิ่มรายได้ให้กับประเทศชาติ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านหมายความว่าไงครับหมายความว่าท่านบอกพวกเราว่าท่านบอกผมบอกประชาชนว่าท่านจะลงทุน หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วท่านจะได้กำไรกลับมาเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็คือท่านได้กำไรห้าเท่านะครับ ผมถามว่า ไอ้ที่ท่านทำไปแล้วเนี่ยที่ท่านมากู้เงินแล้วท่านเอาไปทำเนี่ยที่เราตีเช็คเปล่าให้ท่านไปปีที่แล้วเนี่ยแล้วท่านเขียนโครงการแบบนี้มาแล้วท่านทำเนี่ย ผลประกอบการเป็นไงครับ สไลด์ถัดไปครับ อ่ะโอเค จบหนึ่งล้านล้านเรามาดูไอ้ตัวห้าแสนล้าน ด้านซ้ายคือห้าแสนล้านไอ้ตรงกลางคือหนึ่งล้านล้าน ท่านดูเนี่ย โอ้โหแทบไม่ต่างเลย มีส่วนที่เพิ่มมาคือส่วนสีเทาคือส่วนฟื้นฟู หมายความว่าไงครับหมายความว่าท่านคิดว่าท่านน่าจะฟื้นฟูเยอะในปีหกห้าหมายความว่าอ๋อท่านคิดว่าวิกฤตมันจะจบภายในปีเดียว หรือเปล่า แล้วท่านดูส่วนที่สำคัญที่สุดเงินเนี่ยเราเอาไปแก้ปัญหาโควิดถูกไหมฮะ โอเคมันเพิ่มขึ้นจาก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่หมื่นห้าพัน จากล้านหนึ่ง กับ สามหมื่น จาก ห้าแสน แต่ถ้าดูภาพรวม เราคาดหวังอะไร กับสิ่งที่ท่านจะเอาไปทำได้บ้าง จากประสบการณ์ ที่พวกผมถูกหลอกมาแล้ว สไลด์ถัดไปครับ ท่านเดินมาสภาครับท่านนายกก็ไม่มา ท่านมาสภาครับมาขอเงินให้ประชาชนร่วมกันกู้หนี้ยืมสินติดหนี้กันอีกห้าแสนล้านบาทด้วยกระดาษห้าแผ่น และจากผลงานที่ผ่านมาที่ผมเอาหลักฐานมาให้ท่านดูเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ผมไม่แน่ใจครับท่านประธานว่ามันมีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนที่ เราเนี่ย ในฐานะที่เป็นสมาชิกของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับจะอนุมัติเห็นชอบกับไอ้กระดาษห้าแผ่นนี้และผลงานที่ผ่านมาทั้งปี ด้วยเหตุผลดังกล่าวครับท่านประธานครับผมคงไม่อาจที่จะเห็นชอบ กับพรกนี้ได้ครับขอบคุณครับ
ครับท่านต่อไปท่านณัฐชนนครับ